ตอน Card of Master
ถึงแม้ความสามารถพิเศษที่เพิ่มเข้ามาจะมีส่วนช่วยในการ duel อย่างมาก แต่การตัดสินใจของ recall ก็ยังเป็นตัวชี้ขาดอยู่ดี
คราวนี้ฉันจะเอาจริงบ้างละ
เอาละวันนี้พอแค่นี้ก่อน เมื่ออุปกรณ์ใหม่ประสบผลสำเร็จแล้ว ก็เชิญทีมต่างๆกลับไปทดสอบกันได้ตามสบาย เพราะการแข่งรอบต่อไปที่กำลังจะมาถึง ทุกคนจำเป็นจะต้องใช้มัน
ขอต้อนรับสู่การแข่งขัน บี บี ดับเบิลยู สี่ World Champion รอบรองชนะเลิศ ก่อนอื่นขอแนะนำทีมที่ผ่านเข้ามารอบนี้ มีทั้งหมด สี่ ทีม ได้แก่ ทีมเยอรมนี แอฟริกาใต้ ญี่ปุ่น และทีมไทยเจ้าภาพ ในรอบนี้เราได้เพิ่มสีสันให้กับการแข่งขันได้ตื่นเต้นเร้าใจเพิ่มขึ้นไปอีก นั่นก็คือการเพิ่มระบบ Card of Master
Card of Master เหรอ มันเป็นยังไงกันนะ
ลองดูตอนแข่งก็จะรู้เองแล้วนะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ recall แต่ละทีมก็ได้เตรียมพร้อมกันแล้ว เราจะแข่งขันกันณห้องแข่งขันซึ่งจัดไว้พิเศษสำหรับรอบรองชนะเลิศนี้ ทีมเยอรมันกับแอฟริกาใต้ต้องพบกันที่ห้องแข่งขันที่หนึ่ง ส่วนทีมไทยกับญี่ปุ่นพบกันที่ห้องแข่งขันที่สอง
เรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือหนูคนเดียว คุณอาและคุณทัชไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
เธอต้องการแบบนี้เองสินะ ถ้าอยากเป็นศัตรูกับฉัน ก็เตรียมตัวรอวันแข่งได้เลย
ฉันจะต้องเอาชนะเธอให้ได้โยโกะ
นี่เคโกะ ดีใจด้วยนะ เธอจะได้แข่งกับทีมของน้องสาวเธอด้วยนะ
อุ๊ย ถ้านายดีใจมาก ก็ไปอยู่ทีมเดียวกับโยโกะซะสิ
อ้าว แล้วสรุปว่ามันย้ายทีมตอนนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้แกล้งโง่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย วันนี้ไม่มีอารมณ์จะเล่นกับนายแล้วนะ
รีคอร์ทีมญี่ปุ่นคนนั้นคือน้องสาวของเคโกะสินะ ทัช
ว่าไงฟิล
นายคงได้รับ Card of Master ไปแล้วสินะ
มันคืออะไรเหรอไม่อยากจะรู้จักแฮะ
นี่เรากำลังจะแข่งแล้วนะ
ซะเมื่อไหร่กันเล่าถ้าไอ้การ์ดดำๆนั่นแล้วก็นี่ไง
อืมงั้นก็ดีแล้ว
แล้วนายได้มายังไงเหรอจำได้ว่าวันนั้นนายไม่ได้ไปนี่
อ๋ออัญญาเขาเอามาให้อ่ะ
เอาล่ะครับการแข่งขันในคู่แรกจะเป็นการดวลแบบ
ตัวต่อตัวอย่างนั้นเหรอ
ส่วน recall ที่จะลงมาแข่งนั้นหัวหน้าทีมของแต่ละทีมจะเป็นผู้คัดเลือกได้ตามใจชอบโดยจะสลับกันไปทีละคู่ขอเชิญ recall ทีมญี่ปุ่นก่อนได้เลยครับ
ดีล่ะจะได้อัดคนก่อนใครเพื่อน
โอ้ recall คนแรกของฝ่ายญี่ปุ่นคือสาวน้อยนางาเสะอายุนั่นเอง
นี่สินะ recall ที่โหดที่สุดของทีมเรา
ส่วน recall ทีมไทย
ทัชนายจะต้องออกไปเป็นคนแรก
เฮ้ยนี่ฉันต้องเล่นกับเด็กผู้หญิงอีกแล้วเหรอ
ใช่นายต้องออกไป ถึงไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ฉันว่านายน่าจะเหมาะกับ recall คนนี้นะ
ก็ได้จะใครฉันก็ชนะได้ทั้งนั้นล่ะ
แหวะ
แต่ถ้าฉันแพ้ฉันโทษนายนะ
แพ้ชนะฉันไม่รู้หรอกแต่นายจะได้สนุกกับการ duel ครั้งนี้แน่นอน
ถ้านายเชื่อมั่นอย่างนั้นฉันก็จะเชื่อมั่นในตัวนาย
แล้ว Card of Master ของนายล่ะได้ผลเป็นยังไงบ้าง
เออเออยังไม่เคยลองใช้ดูเลย ไม่ต้องห่วงทุกคนกำลังจะได้เห็นในไม่ช้าแต่ว่านะ มันเป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับฉันจริงๆ
นั่นไงฉันบอกแล้วว่าต้องเป็นเจ้าทัชพอเห็นสาวน้อยของฝั่งนั้นออกมาก็รู้ได้เลยว่าคนที่จะแข่งด้วยน่ะเป็นใคร
แล้วนายบอกฉันตอนไหนกันยะ
เอาเลยอายุจังจัดการมันเลย
ใช่ให้มันรู้ไปเลยว่าคุณหนูนางาเสะอายุของเราโหดแค่ไหน
เมื่อ recall ทั้งสองออกมาพร้อมแล้วก็เชิญเริ่มกันได้เลยครับ
เอาแล้วนะ ไอ้เดี๋ยวสิ แล้วจะ duel กันยังไงอะในเมื่อเธอไม่มีเคฟมาด้วยเนี่ย
นี่แหละเคฟของฉัน
อุ้ยนั่นมันเคฟสั่งทำพิเศษของคุณหนูอายุโดยเฉพาะนี่
เจ้าหนูคู่แข่งคนนั้นคงไม่เคยเห็นมาก่อนละสินนะ
ถ้ามันทำให้ duel ได้แล้วก็ไม่มีปัญหา การ์ด master ของฉัน คาโนทารัส
ของฉัน คาโนทอรัส
การ์ด master เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> มันคงจะบังเอิญละมั้ง แล้วใครจะเริ่มก่อนดีล่ะ
สิทธิ์นั้นจะตกเป็นของทีมที่เป็นฝ่ายเลือก recall ออกมาก่อนครับ
ลงโอวิแรปเตอร์ที่ defense line
โอวิแรปเตอร์ ฉายา โจรขโมยไข่ สายพันธุ์โอวิแรปทอริส ประเภทกินพืชและกินเนื้อ อยู่ในยุคครีเทเชียส สูง สอง เมตร ยาว สอง เมตร ค้นพบที่มองโกเลีย
และเซราโตซอรัสที่ Attack Line
เซราโตซอรัส ฉายา กิ้งก่ามีเขา สายพันธุ์เซราโตซอริส ประเภทกินเนื้อ อยู่ในยุคจูราสสิก สูง สองจุดห้า เมตร ยาว หกถึงแปด เมตร หนัก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลกรัม ค้นพบที่อเมริกาเหนือและยุโรป
เธอเองก็เล่นเผ่าสองขาอย่างนั้นเหรอ งั้นคงไม่บังเอิญแล้วล่ะ เข้า turn ของฉัน ลงเทอรี่ที่ Attack Line และแบมบีที่ Defense Line เมื่อลงแบมบีจึงได้แบมบีอีกใบมาขึ้นมือผ่าน turn
น่าแปลก ทำไมเจ้าทัชถึงไม่ลงแบมบีเพิ่มเหมือนอย่างแต่ก่อนนะ
นั่นเพราะทัชรู้ว่าตนเองต้องเป็นฝ่ายตั้งรับก่อน เขาจึงเก็บค่าร่ายไว้เพื่อใช้การ์ด action
เชอะอวยกันเข้าไป
เห็นเป็นเด็กผู้หญิง ไม่นึกเลยว่าจะเล่นเผ่าที่ดูดุร้ายอย่างเผ่าสองขา น่าชื่นชมจริงๆเลยนะเธอน่ะ
ได้บังอาจมาเล่นเผ่าสองขาล้อเลียน และยังมาใช้การ์ด master เลียนแบบอีก ด้วยความผิดสองข้อนี้ นายจะต้องชดใช้ ว้าวว้าวคุณหนูนักล่าของเราตื่นขึ้นมาแล้วค่ะ
แล้วกัน กลายเป็นว่าฉันเป็นคนผิดอย่างนั้นเหรอ
เซราโตะโจมตี
รออยู่แล้วล่ะโวคาโน ไม่เห็นจะต้องใช้เลยนี่นา พลังโจมตีของเทอรี่มากกว่าเห็นเห็น เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมอยู่ๆพลังถึงเพิ่มขึ้นมาได้เองล่ะ ทั้งที่ไม่ได้ใช้ทั้ง skill แล้วก็การ์ด action
หมายความว่า master skill ของฝ่ายตรงข้ามคือ เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อย เมื่อโจมตีสินะ
อืม ความสามารถของนายจะเป็นยังไงกันนะทัช
ว้าวว้าวทั้งการ์ด master ทั้งเผ่าที่เล่น คุณหนูอายุของพวกเราพบเนื้อคู่แล้วซึ่งข้าสายชอบเรื่อง love comedy จริง ๆ เลยค่ะ
ลงแบมบิแรปเตอร์และคอมซ็อกดัทัส
Turn ที่แล้วทัชไม่ได้ลงแบมบิเพิ่ม turn นี้จึงไม่สามารถรวมฝูงแล้วตีโต้ได้
ใช้การ์ด Volcano Field แล้วสั่งให้แบมบิโจมตี
พลังน้อยกว่า แต่ไม่ใช้การ์ด action เหรอ
ไม่จำเป็นหรอก
Master Skill ของทัชเหมือนฝ่ายตรงข้าม แถมยังเพิ่มพลังได้มากกว่า
แต่มากกว่าร้อยหนึ่ง
เป็นไง พลังของ skill พิเศษ ฉันเองก็มีเหมือนกัน
ความสามารถเดียวกันด้วย แม้แต่ master skill ฉันกล้ามาก
เอ๊ะ มันคุ้นๆแฮะ ฮะ นี่มันการ์ดในมือฉันเองนี่นา
ความสามารถของเซราโตซอรัส เมื่อตกสุสาน สามารถดูมือคู่ต่อสู้ได้ ลงใจกันเนาะ พลังจะเพิ่มหนึ่งร้อยเมื่อโจมตี เอาละ ใจกันเนาะโจมตีคอมซ็อก
เจ้าใจกันโนะมาได้ยังไงเนี่ย ใช้ Volcano Gas เพิ่มพลังให้คอมซ็อก
ยายมันมาได้ยังไงกันทัชโดนเด็กผู้หญิงรังแกอีกแล้ว
เซ่อซ่าซะจริงๆ ลง Volcano Field ไปก็เข้าทางเผ่าสองขาฝ่ายตรงข้ามมาสิ
Master Skill อีกอย่างหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามสินะ ยอมจ่าย life point ห้าร้อยเพื่อหาเผ่าสองขาที่ค่าร่ายไม่เกินสี่ช่างกล้าหาญสมกับฉายาคุณหนูนักล่าซะจริงๆนะ
จริงสินะ เธอก็เล่นเผ่าสองขานี่ เมื่อฝ่ายเธอโจมตี การ์ด field ก็จะส่งผลเช่นกัน ในเมื่อเป็นแบบนี้ พวกเรามาแลกหมัดกันให้สนุกกันดีกว่า ดีละ ลงยูทาแรปเตอร์ แล้วสวม Expression Edge ให้ยูทา ผ่าน turn
ถ้าคิดจะเป็นฝ่ายตั้งรับเหมือนคราวที่แล้วแล้วก็คิดผิดแล้วล่ะ เกมเนี้ยใครเป็นฝ่ายโจมตีจะได้เปรียบมากๆเลย
ที่ผ่านมายังไม่มี recall คนไหนตั้งรับคุณหนูอายุแล้วรอดไปได้เลยนะ
ใช่ใช่เจ้าเด็กคนนั้นต้องบ้าไปแล้วแง่ๆเลย
ใจกันเนาะและโอวิโจมตี ถึงจะยอมทิ้งการ์ดหรือใช้ action card มันก็ยังไม่พอหรอก
ใช้การ์ด action ลาสฟาทากับยูทาเพิ่มพลังโจมตีให้ยูทาอีก สี่ร้อย
ยังไม่พอหรอก หรือว่าเจ้าหมอนั่นจะ
นี่สินะ การ์ดเพิ่มพลังใบใหม่ของทัช
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เขายังเลือกใช้ armor card ที่มีผลกับการ์ด action เพื่อเพิ่มพลังเข้าไปอีก
หมายความว่าการ์ดที่ทัชเลือกใช้นั่นไม่ได้เกื้อหนุนกันด้วยเหตุบังเอิญเลยสินะ
อืม ตอนนี้ทัชค้นพบรูปแบบการเล่นของตัวเองแล้วล่ะ ขนาดฉันตอนนี้ก็ไม่แน่ว่าจะ
ทั้งๆที่เมื่อก่อนยัง duel ส่งเดชอยู่เลย หน่อย มันน่าหมั่นไส้จริงๆ
ขอจ่าย สี่ ดี พี เพื่อให้ลาสฟาทันกลับขึ้นมือ แล้วสั่งให้ยูทาแรปเตอร์โจมตี
ลงเซราโตซอรัส นายเป็น recall ที่ถนัดใช้การ์ดเพิ่มพลังสินะ ขอใช้ master skill อีกครั้ง ยอมเสีย life point ห้าร้อย เพื่อค้นหาการ์ดไดโนไนคัส ลงไดโนไนคัส เมื่อไดโนไนคัสเข้ามาในสนาม ฉันสามารถหา armor เผ่าสองขาได้หนึ่งใบ ผ่าน turn
ยอมเจ็บตัวเสีย life point เพื่อนำไดโนลงมาเพิ่ม ฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่า life point ของเธอน่ะจะมีมากแค่ไหน ทุกตัวโจมตี
นี่เป็นข้อมูลลับเท่าที่ผมและเชนไปเจาะมาได้ครับด็อกเตอร์
เท่าที่ได้ลองตรวจสอบดู มันเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวโยงกันระหว่างไดโนเสาร์กับมนุษย์
แล้วด็อกเตอร์พอจะทราบไหมครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับทัชบ้างหรือเปล่าครับ
เธอหมายถึง
ผมอยากให้ด็อกเตอร์ดูนี่หน่อยครับ อาการของทัชเมื่อเจ็ดปีก่อนกำเริบขึ้นมาอีกแล้วสินะ ที่ผมปล่อยให้เขาทำตามใจ ก็เพราะไม่อยากจะให้ทัชนึกถึงเหตุการณ์เมื่อเจ็ดปีก่อน แต่ไม่นึกว่านี่จะเป็นการทำให้เขาหวนกลับไปหามันอีก วันนั้นถ้าผมไม่ไปหยุดทัชไว้ทัน ไม่รู้ว่าจะ อะไรจะเกิดมันก็คงต้องเกิดละ ถึงฉันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องที่วิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ก็มีอีกมากมาย ที่นายมานี่ เพราะกังวลว่า Dino Master Project นี่จะเกี่ยวข้องกับทัชสินะ
ถึงทัชจะใช้ action card ลาสฟาเทลบุกอยู่ตลอด แต่อีกฝ่ายก็สามารถเรียกไดโนมากันไว้ได้เรื่อยๆ แบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ แถมทัชยังแสดงอาการอ่อนล้าให้เห็นอีก
ลงแบมบิโอซอรัส แล้วสวม Mystic Spur
การ์ดใบนั้นคือการ์ด armor ของเผ่าสองขาที่หาไว้ก่อนหน้านี้ละสินะ
เล่นเอาเหนื่อยเลยเหมือนกันนะเนี่ย แต่เธอประมาทแล้วละที่ปล่อยให้ life point เหลือน้อยขนาดนั้นน่ะ ยูท่าโจมตีแลมปิโอ ส่วนเทอรี่โจมตีการ์ดมาสเตอร์
ทัชรีบร้อนเกินไปแล้ว
Mystic Spur เป็นการ์ดที่เพิ่มค่าโจมตีเมื่อมีผู้ร่ายการ์ด action
ฉันยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ในเมื่อยังมีเทอรี่และแบมบิ
ไอ้เกราะนั่นน่ะไม่ใช่แค่เพิ่มค่าโจมตีตามธรรมดา แต่มันจะเพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าหากไดโนตัวนั้นยังไม่ถูกทำลาย
ขยี้มันเลยอายุจัง
ต้องเรียกคุณหนูอายุสิถึงจะถูก เอาเลยจับมันกินเลยคุณหนู ให้สมกับที่เป็นคุณหนูนักล่าผู้หิวกระหาย
คราวนี้แหละ นายได้เป็นเหยื่อของฉันแน่แน่ ลงการ์ด ดี พี Discount Shop แลมบิโอโจมตีเทอรี่
เฮ้ยแย่ละ ถึงจะใช้ลาสฟาเทลก็ยัง ลงสยามโมไทแรนัส
มาแล้วทีเร็กซ์ตัวใหม่ของ Recall Touch
ด้วย Fast Run Red T-Rex โจมตีแลมบิโอ
ใช้อาคาลอยแพ็กซิกับเผ่าสองขา
เสร็จกัน ได้เป็นโอกาสสุดท้ายของทัชแท้ๆแถมยิ่งมีการใช้การ์ด action มากเท่าไหร่ ไดโนของอีกฝ่ายก็ยิ่งพลังมากขึ้นไปเรื่อยๆ
ลงไทแรนโนซอรัส เร็กซ์
T-Rex ทำไมนายถึงได้